โรงเรียนสารสาสน์วิเทศรังสิต บทเรียนออนไลน์วิชาวิทยาศาสตร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง โดยครูเบญจมาศ ทรัพย์ทวี แผนผังหัวข้อหน่วยการเรียนรู้ในม สอง นี้นะคะ จะประกอบด้วยระบบทั้งหมด ห้า ระบบ ได้แก่ หนึ่ง ระบบหายใจ สอง ระบบขับถ่าย สาม ระบบหมุนเวียนเลือด สี่ ระบบประสาท และ ห้า ระบบสืบพันธุ์ค่ะ หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่ง ระบบในร่างกายของมนุษย์ สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ เราจะเรียนในเรื่องของระบบขับถ่าย ซึ่งหัวข้อประกอบด้วย สองจุดหนึ่ง อวัยวะและหน้าที่ของอวัยวะในระบบขับถ่าย สองจุดสอง แนวทางการปฏิบัติตนที่ช่วยให้ระบบขับถ่ายทำหน้าที่ได้เป็นปกติค่ะ หัวข้อที่สอง ระบบขับถ่าย Excretory System ระบบขับถ่าย Excretory System เป็นระบบที่ทำหน้าที่ขับของเสียของร่างกาย ได้แก่ น้ำ แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ และยูเรียออกจากร่างกายทางอวัยวะต่างๆ ดังภาพค่ะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของความสำคัญของระบบขับถ่ายนะคะ หนึ่ง ควบคุมความเป็นกรดต่างๆในร่างกายให้เหมาะสม สอง ควบคุมปริมาณน้ำในร่างกายให้สมบูรณ์ สาม ควบคุมปริมาณสารที่เป็นพิษต่อร่างกาย สี่ ควบคุมปริมาณสารที่มีมากเกินความต้องการของร่างกายค่ะ อวัยวะในร่างกายที่ทำหน้าที่ขับของเสีย หนึ่ง ผิวหนัง ผิวหนังจะขับของเสียอยู่ในรูปแบบของเหงื่อออกมาทางรูขุมขน สอง ปอด จะทำหน้าที่ขับของเสียออกมาในรูปแบบของแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ สาม ไต จะทำหน้าที่ขับถ่ายของเสียออกมาในรูปแบบของน้ำปัสสาวะ และ สี่ ลำไส้ใหญ่ จะขับถ่ายของเสียออกมาในรูปแบบของอุจจาระค่ะ เรามาดูวิธีการกำจัดของเสียทางไตกันนะคะ ไต หรือภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า kidney ทำหน้าที่กำจัดของเสีย เช่น ยูเรีย แอมโมเนีย กรดยูริก รวมทั้งสารที่ร่างกายไม่ต้องการออกจากเลือด และควบคุมสารที่มีมากหรือน้อยเกินไป เช่น น้ำ โดยขับออกมาในรูปของปัสสาวะ ผ่านทางท่อปัสสาวะค่ะ ทีนี้เรามาดูหน้าที่และความสำคัญของไตกันนะคะ ไตของเราจะมีลักษณะคล้ายเมล็ดถั่วแดง มีอยู่สองข้าง ติดอยู่กับด้านหลังของช่องท้อง ไตแต่ละข้างจะยาวประมาณ สิบเอ็ด เซนติเมตร กว้าง หก เซนติเมตร และหนา สาม เซนติเมตร ตรงกลางเว้านะคะ จะเป็นที่อยู่ของกรวยไต มีหลอดไตและท่อไปยังกระเพาะปัสสาวะ ภายในไตจะมีหน่วยไตเล็กๆอยู่เป็นจำนวนมาก กระบวนการขับถ่ายจะเริ่มจากหลอดเลือดที่นำเลือดมาจากหัวใจ เลือดและสารที่มากับเลือดจะถูกส่งเข้าหน่วยไต หน่วยไตจะกรองสารที่มีอยู่ในเลือด สารที่ยังมีประโยชน์อยู่จะถูกหน่วยไตดูดซึมกลับคืนเข้าสู่ร่างกาย ส่วนของเสียอื่นๆจะถูกส่งไปตามหลอดไตลงสู่กระเพาะปัสสาวะ ซึ่งมีความจุประมาณครึ่งลิตรค่ะ ในวันหนึ่งวันหนึ่งคนเราจะขับถ่ายปัสสาวะออกมาวันละประมาณ หนึ่งถึงหนึ่งจุดห้า ลิตร ปริมาณการขับถ่ายปัสสาวะจะมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับปริมาณน้ำที่ร่างกายได้รับ ชนิดของอาหารและเครื่องดื่ม เช่น แตงโม แอลกอฮอล์ จะทำให้การขับถ่ายปัสสาวะมากขึ้น รวมทั้งการเสียน้ำของร่างกายทางอื่นค่ะ ตารางการเปรียบเทียบปริมาณสารต่างๆในเลือดและในน้ำปัสสาวะของคนปกติ ในปัสสาวะของคนปกติจะไม่พบโปรตีนและน้ำตาลกลูโคสนะคะ ถ้าตรวจพบว่าในปัสสาวะมีโปรตีนและน้ำตาลกลูโคส แสดงว่าไตมีความผิดปกติในการกรองของเสียค่ะ ต่อไปเป็นการกำจัดของเสียทางผิวหนังนะคะ ผิวหนังจะทำหน้าที่กำจัดของเสียหรือที่เราเรียกว่าเหงื่อ โดยถูกลำเลียงผ่านหลอดเลือดในชั้นผิวหนังแท้ให้มารวมกันที่ต่อมเหงื่อ และเกิดการระเหยออกจากร่างกายทางรูเหงื่อหรือรูขุมขนนั่นเองค่ะ การกำจัดของเสียทางปอด แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์กับน้ำ ซึ่งเกิดจากการเผาผลาญสารอาหารภายในเซลล์ จะแพร่เข้าสู่เลือด จากนั้นจะถูกลำเลียงไปยังปอด ซึ่งแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์จะแพร่จากเลือดเข้าสู่ถุงลมในปอด และถูกขับโดยการหายใจออกทางจมูกค่ะ และสุดท้าย การกำจัดของเสียทางลำไส้ใหญ่ อาหารที่เหลือจากการย่อยและถูกดูดซึมแล้ว จะถูกลำเลียงเข้าสู่ลำไส้ใหญ่ ที่บริเวณนี้จะมีการดูดซึมน้ำ แร่ธาตุ วิตามิน กลูโคส กลับเข้าสู่ร่างกาย ทำให้กากอาหารข้นขึ้นจนเป็นก้อน จากนั้นจะถูกกำจัดออกมาผ่านทางทวารหนัก หรือที่เราเรียกว่าอุจจาระนั่นเองค่ะ เราได้เรียนรู้ในเรื่องของระบบขับถ่ายของร่างกายแล้วนะคะ ทีนี้เรามาดูแนวทางการปฏิบัติตนที่ช่วยให้ระบบขับถ่ายทำหน้าที่ได้เป็นปกติค่ะ หนึ่ง ต้องเลือกรับประทานอาหารที่เหมาะสม สอง รับประทานอาหารที่สะอาดและมีสารอาหารต่างๆในปริมาณที่พอเหมาะ สาม รับประทานอาหารที่มีกากใย สี่ ควรเคี้ยวอาหารให้ละเอียด ห้า ดื่มน้ำสะอาดให้เพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย หก ฝึกการขับถ่ายให้เป็นเวลา ก่อนจะจบบทเรียนในเรื่องของระบบขับถ่ายนะคะ ครูมีแบบฝึกหัดทั้งหมด สิบ ข้อ ให้นักเรียนลองทำดูนะคะ โดยจงเลือกตัวอักษรหน้าข้อความทางขวามือ มาเติมในวงเล็บหน้าข้อความทางซ้ายมือที่มีความสัมพันธ์กันนะคะ แบบฝึกหัดนี้ให้นักเรียนทำใส่กระดาษไว้นะคะ และเตรียมส่งในตอนเปิดเทอมค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอชื่นชมนักเรียนทุกคนที่ตั้งใจเรียนนะคะ อย่าลืมติดตามงานที่ครูสั่งไว้ ใครเสร็จแล้วสามารถถ่ายรูปส่งที่ตัวแทนห้องแต่ละห้องได้เลยนะคะ ส่วนใครที่ยังไม่ได้ส่ง ขอให้ติดตามส่งในตอนเปิดเทอมนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ